มาดูการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกถอดโบลต์ที่เกี่ยวข้องในการยึดเฟรมเนี่ยทั้งหมด ดูเอาเองครับ หลายตัวมาก ทุกตัวเลยครับโดยเฉพาะ2ตัวในเนี่ย มันจะเป็น2ตัวสีดำ นี้ มันจะเบียดมุมนี้หน่อยอยู่ตรงนี้ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ปลดให้หมดนะครับ แล้วก็ปลดกาดหม้อน้ำออกก่อนอันดับแรกแล้วก็ตัวยางดำๆนี่ตรงเนี้ย สองฝั่งเลยครับซ้ายขวาออกแล้วก็ ค่อยๆเลาะออก แล้วก็จะปลดออกแล้วหลังจากนั้นแบตเตอรี่ก็อยู่ใต้ตรงนี้ ก็นี่สมมติผมช่วยง้างแล้วนะครับ ยางดำนี้ให้มันอยู่ในคอนี้ก่อน นี่ น็อต3ตัวข้างบนลืมนะครับ ส่วนรถที่ ทำมา ไม่รู้ว่าวิศวกรเขาออกแบบยังไงแต่เท่าที่รู้นะครับเท่าที่รู้ด้วยสายตาตัวเองนะ ก็คือ นี่ ออกแบบมาให้เปลี่ยนกรองง่ายกรองอากาศอะไม่ดูใต้ถังนะครับ แต่ขอโทษนะครับตอนเปลี่ยนแบตนะครับหรือว่ารถใหม่นะครับ ต้องรื้อเฟรมนี้ออกหมดนะครับ ทำให้เสียความรู้สึกต่อคนซื้อนะครับซื้อรถใหม่ๆแท้ก็ต้องมารื้อ เฟรมออกให้หมด เพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ ที่อยู่ ใต้ถังนี่นะครับ ต้องคลายน็อตเบอร์ตัวทีเบอร์8นี่อีกตัวอ่ะคลายเลยก็ได้มั้ง ผมก็มีอยู่ คลายเอง หมุนเอง ก็ภาพก็อัดมาจะออกมาไม่ค่อยดี นี่นะครับเบอร์8ได้ไหม ต้องตัว T นะอันนี้มันเป็นตัว Y แต่ก็ ส่วนประกอบคร่าวๆนะครับนี่ หลุด จุดรวมกาวครับตรงนี้ครับสายรวมกาว นี่กล่อง ของไฟนะครับ ของผม ปี19นะครับรหัส K94 นะครับ T03 ก็นี่หนูแทะละ <laughs> เดี๋ยวต้องลบ นี่ขั้วตรวจสอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มันต้องประมาณนี้ แล้วเสียบเข้านี่ นี่ กรองอากาศตรงนี้ ก็คง นี่สายเร่งฝั่งนี้นะครับ ปั๊มติ๊กอยู่ตรงนี้ หม้อน้ำ เซ็นเซอร์มุมเอียงมีป่ะไม่รู้ตัวนี้น่าจะมีอยู่นะ ยังหาไม่เจอ นี่เซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ ไม่ ก็อ่ะลองซิออกยัง ต้องตัวหน้าอีกหกเหลี่ยมอีก2ตัวนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ทำได้ให้ช่างได้เหนื่อยได้ ทำให้ช่างได้ตังค์อะ แต่เสียความรู้สึกนะ ขนาดผมเป็นช่างอะ ผมตั้งสติมา3 เดือนแล้วเนี่ยที่จะทำรถคันนี้ ขายไม่ได้ครับเอาไปเข้าไฟแนนซ์ไปเรียนกุญแจทำกุญแจเลย <laughs> ผ่อนโห ผ่อนยาว นี่ครับดูความลำบาก นี่สมมตินี่อะไรเนี่ย ตัว อะไรเนี่ย รถรุ่นใหม่ยอมรับบางทีไม่ยอมรับไม่ค่อยรู้ รายละเอียดเยอะ ถึงเวลาก็เสียบเครื่องสแกนดูก่อน การทั่วไปก็คือตั้งวาล์วลำบากแน่ๆตั้งวาล์วอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ ตั้งวาล์วทีก็ไปหมดแล้วครับเครื่อง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตั้งหรอกผมว่านะ เว้นแต่ปรับซิม แบบ อยากให้มัน แบบงบน้อยอะ ปรับ ได้ละ ขออนุญาตนะครับ แบตเตอรี่ กลัวหักให้สายอะ ขันน็อตนี่อีก2ตัวแล้วก็แบตอยู่ตรงนี้ ก็ประกอบก็ ระวังหน่อยนะครับพวกสายหายใจอะไรอยู่ใต้ถังเนี่ย นี่ก็หลุดแล้ว1เส้นเนี่ย เส้นนี้เข้าตรงนี้ สายระบายน้ำมันล้นมั้งนี่ อู้ล่วงเลยเห็นไหม โอ้ดูแล้ว เหนื่อยใจนะครับ ขัน2ตัวนี้ออก ได้ ผลของการ ไม่ปลดชุดนี้ออกนะครับ เจ๊งเลยครับผมงานนี้แค่เปลี่ยนแบตลูกเดียว ดีนะที่เป็นเลือดตัวเองแต่ก็ต้องมาตกติดลบ โดยไม่ใช่เหตุนี่ไงครับตอนที่มันหล่นกระแทกกระชาก หักคาที่เลย เสียตังค์อีกแล้วครับ ก็ หากถูกใจนะครับช่วยกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับ คลิปนี้หมดไปเยอะจริงๆ แค่เปลี่ยนแบตลูกเดียวพลาด หน้างานสดๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากขันน็อต2ตัวนี้ออกมานะครับนี่นะ2ตัว ก็ ง้างไงเนี่ย ดูแป๊บหนึ่ง ลืมไปแล้วไม่ได้ทำนานละ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเอาติดออก นี่มั้ง นี่ นี่แล้วนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ถอดแบตออก ก็ จะได้นะครับ